ใกล้แล้ววะ
รอย
ได้ไปนอนกว้าวตีเดิม
กูว่าไม่น่าเกยก้มขึ้น แหล่โยก็ไม่ใจช่วย
อ๋ออย่าดูโต๊ะไง ฉันตึงไม่ห้ามก็ฉันทำมาคนใจแล้วบ้านไม่รอดไปไล่คนแล้วนะ
ตำร้อยแล้วก็ติดใจ
ไม่ทำเสร็จจะหลักดอกใจรถไว้นะ
อ๋อ โยหน้าเบ้อเบ้อ หน้าก็ไม่งามกว่าไม่น่าเกยก้มขึ้นหน้าปะนี้
เห็นหน้าเงียบเงียบหนูปาดเทียบนะคะเห็นหน้าเงียบเงียบกิ๊กเทียบระวังไว้นะเห็นหน้าไม่เท่าไหร่จำไว้พี่รู้ไหมคะถึงผมไม่สยายได้กับเจ้าบุญหลายตีหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อ โอ้ย
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียง
แฟนเก่าขึ้นต้นลูกเนียง รอยอ่ะ
โอ้แม่งปลัด
อ๋อ เพลงบาทหลวงไอ้ร้อย อ๋อจะไม่นี่ก็เราปนั้นเป็นอันละจริงขึ้นก็ จริงเออเออมึงแหลกอบรองเดี๋ยวใจ จะไม่นี่กันรองเปล่าๆก็มีกว้าง จริงเพลงนี้กูร้องได้รางวัลวัยรุ่นให้ห้าร้อยร้องมาเพื่อว่าเห็นหมอเงียบเงียบนี่ทอมเพียบนะคะเห็นหมอไม่ใหญ่แต่ใจหลอดไฟลงไปแล้วนะคะโอ้ ทอมอยู่ในตู้โคกอยู่ใต้เตียงยายอยู่นอกระเบียงตำรวจกำลังจะมาเนอะ เฮ้ย ปอสอง อย่าไปโยกแกลูกปักจริง โหลดเพลงนี้กดดอกจิกแมมแยกโพดำและตามด้วยรหัสหนึ่งเก้าหนึ่ง ระบบตำรวจจะเข้าสู่มือถือของท่าน เสียค่าบริการเดือนละสามสิบบาท ติดร่างติดกันตายอ๋อกูไม่กันก็ให้ติดฟรีกูติดนะเนี่ย ของฟรีกูจอบตึงร่างฟรีกับกูติด แต่จริงอันเพลงที่มึงร้องอันเพลงจะไม่ไม่เออ เห็นไหมเด็กจอไปไตกะโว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 กะวัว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 กาเนื้อวัวจ้องโลที่รอยข้องล่องรอยกะวัวกะวัวฮอมาตะฮอมาเตแกงวัวยาเตกะวัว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 ว่ากาเนื้อวัวไอ้ไรวะ ก็ว่ากะวัวไม่ใช่กาเนื้อวัว ไม่รู้กูจะยินเป็นนั่นหรอกเด็กร้องแหละนกอีไต ทีนี้ไม่ความว่าน้องเจ้า
ค่ะ
โยบ่ลอ
กายเยอะบ่ลอค่ะ
อ๋อ ไอ้ตึงน้องมีปัวไหมน้อง
แม่ไม่อ่ะพวกนี่ล่ะ ตามมาว่า
อย่าเคยได้มั้งไหมหรอพวง
ให้ได้มั่งกันประมาณ ปลาปลายปีนี้พวก ไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วอ่ะ
ได้พวกมันปลูกปักกันนะ
ฮ่า กรานเอาแหละเบื่ออะ
ใจ
ได้พัวก็ปานนั้น โยแต่ชวนว่า ไอ้ก็ยินี่ตันเจียแต่เหมือนกันเป็น ไม่เห็นก้องไก่จ้ำปังเตี่ย โยคนเดียวไว้ใจไปไหนสะดวกได้เป็นผู้หญิงลันลา
เหตุผลไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ